เออเลยโดยที่เราไม่รู้รู้รู้ตัว ในความรู้รู้สึกนะ เออ
อ่าทีนี้ธรรมชาติของมันอ่ะ ต่างอ่าอย่างเสียงมาเสียงรถมา
ครับ
เสียงนกร้องอ่ะธรรมชาติของมัน
ครับผม
ก็ได้ยิน ใช่ไหมฮะแล้วก็เอามากลับมารู้ตัว มารู้เนื้อรู้ตัวกันแล้วกัน เนี่ยเวลายืนเนี่ยยืนอยู่ตั้งนานแล้วรู้สึกปวดรู้สึกเมื่อยไหม
รู้เลยแหละ <laughs>
เออ เนี่ยไอ้ที่รู้ตรงเนี้ย มันรู้เองหรือเราตั้งใจจะให้มันรู้
รู้เอง
อ่าตอนต่อเมื่อก่อนนี้เราต้องทำยังไงก็มัน
ต้องขยับ
ไม่ไม่ที่จะทำความรู้สึกตัวที่จะมารู้รูปยืนไงมีไหม เมื่อก่อนมีไหม ความรู้สึกตัว
เมื่อก่อนขั้นฝึกใหม่ๆมีครับ ยอมยอมยอมแล้วเอ๊ะเอ๊ะเรารู้สึกตัวหรือยัง มันมีเอ๊ะเอ๊ะอยู่เรื่อย
มันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ใหม่ๆหรอกทำมากี่ปีแล้วนั่นแหละทั้งหมดนั่นแหละ
ๆแต่ทีนี้มา
ทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละ
พอมีความเข้าใจมาเรื่อยๆมันมันไม่ได้ทำเลย มันรู้ของของมันไปเรื่อยๆเรื่อย
มาถ้ามันรู้เองแบบธรรมชาตินะ
ๆครับผม
มันจะไม่มีผลข้างเคียงอะไร
อ๋อ
มันจะไม่ไม่ไม่เรียกว่ามันไม่มีจุดตันไม่วนที่เดิม
อืม
นะ แล้วมันต่างอะไรกับที่เราตั้งใจจะให้มันรู้
อืม
แต่ที่ท่านพูดเมื่อกี้เนี่ยเหมือนมันรู้เอง แต่ตั้งใจรู้เป็นยังไง ตั้งใจจะให้รู้ตั้งใจจะกำหนด
ครับ
ต้องมาเรียนรู้ตรงนี้ ที่ว่าจิตเริ่มต้นคิดจะปฏิบัติอ่ะ เห็นไหม กับที่เราไม่ได้คิดจะปฏิบัติมันรู้ต่างกันยังไง
ใช่ อืม
เห็นไหมฮะ
ตรงนี้ผมต้องไปทบทวน
เออไปเรียนรู้เองนะเพราะทำมานานแล้วจิตคิดชักชวน
จิตคิดจะปฏิบัติอยู่ คือเป็นหญ้าป่าคอกตัวฉกาจฉกรรจ์นะ
เนี่ยจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้แหละ
แต่เราไม่เฉลียวใจ นี่
ถ้าเข้าใจจุดนี้แล้วมันจะได้ทุกเรื่องทุกอารมณ์ทุกทวาร
ครับผม
เนี่ย จิตคิดจะทำคิดจะปฏิบัติคิดจะสำรวมนั่นแหละตัวเดียวกัน
แล้วแล้ว มันมีอีกคำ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 หนึ่งนะ ทำให้มันอ่าให้เขามีความชำนาญเป็นเป็นนิสัยไปเลย ตัวนี้ก็ก็ใช่ย่อยนะ
ทำนานในเรื่องผิดๆก็ได้
ใช่ นี่ ตัวตัวที่พระเดชพระคุณพูดพูดมานี่ มันมันกระจายไปหมดทุก
อ่ามันต้องกระจายทุกอารมณ์ทุกทวาร
อิริยาบถเลย ทุกทุกอารมณ์เลยนะ
เหมือนผึ้งแตกรัง
อืม
ไม่ใช่เอาเฉพาะที่เดียวถ้ามีจุดศูนย์รวมที่เดียวมันรวมมันเพ่งมันนิ่งนั่นอีกอันหนึ่งนั่นคือตัวทำกรรมฐาน แต่ตัวที่ที่ผมนำเสนอเนี่ยคือมันต้องรู้ทุกอารมณ์ทุกทวารไม่ใช่รู้เฉพาะอารมณ์เดียวทวารเดียว มันต่างกันนะถ้ารู้อารมณ์เดียวทวารเดียว
นี่ขนาดเดี๋ยวนี้ตั้งใจฟังมันยังทำท่า
อ่าบางบางคนตั้งใจฟังก็ไม่รู้เรื่องนะ
อ่าเกรงเกรงเลย เกรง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 
มันเพราะว่ามันมีตัวที่ไปตั้งใจจะฟังให้รู้เรื่อง
ครับอืม
ตัวนี้ก็คือตัณหานะ
อืม
แล้วจะฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่ามันไปรวมไปเพ่งแต่แล้ว จากจากไหนมาจากที่เคยทำสำรวม
ครับ
ทำความรู้สึกตัว
อืม
แล้วมันก็จะไปรวมจุดใดจุดหนึ่งบางทีก็รวมที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายแล้วก็ที่ใจรวมทั้งกายทั้งใจสองอย่างบางทีก็รวมทั้งสองอย่างทั้งกายทั้งใจด้วย แล้วตัวเนี้ยพอฟังปั๊บมันก็จะมารวมที่ใดที่หนึ่งอาจจะรวมที่หูรวมที่ใจ แล้วก็สรุปแล้วก็คือไม่รู้เรื่อง ที่ผมพูดไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่ามันไปรวมซะแล้วมันไม่รับรู้เรื่องเหล่านี้ ทีนี้ให้ออกมารู้อารมณ์แบบฟังแล้วรู้เรื่องเท่านั้นนะพอไม่ต้องไปรวม ไม่ต้องคิดว่าจะต้องฟังให้รู้เรื่องให้เข้าใจทุกเรื่องอะไรอย่างนั้นนะไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกเอาแค่รู้เรื่องหรือมันไปอื่นฟังแล้วไปอื่นไหมเนี่ยก็มาเรียนรู้ตัวนี้ที่มันไปด้วย เห็นไหมฮะตาน้องเคยเห็นไหมที่ฟังอยู่แล้วแล้วก็ไปอื่น
เห็นครับ
อ่าเสียงรถวิ่งก็ไปนู้นคิดนึกปรุงแต่งก็ไปอ่าอย่างเงี้ยคือธรรมชาติของเขา แต่ถ้ามันไม่ไปไหนมันก็จะมารวมนิ่งอยู่ที่หูอ่ะ
อืม
อันนี้คือที่ที่เมื่อกี้ท่านเป็นนะ นี่คือ คืออยากรู้ตั้งใจรู้และตัวที่อยากรู้คืออะไร ตัณหามันทำงาน ไม่ใช่สติปัญญา
บางที
มันเหมือนกับมีสติปัญญา
คึกคักอะโอ้ เขาทำงานของเขาแล้วมันว่างเงี้ย อ๋อ
ไม่มันมันมีมันมีการ
เฮ้ยเจ้าตัณหา
ไม่มันมีการที่เราเคยทำเอาไว้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้
ครับ
มีการรวมการเพ่งทั้งกายทั้งใจ รวมตรงนี้แล้วต่อมามันก็จะมารวมทุกอารมณ์ทุกทวาร
อืม
แล้วก็ฟังก็ไม่รู้เรื่องเพราะมันไปรวมได้แล้วเนี่ยรวมที่ไหนอ่ะ
อืม
รวมที่หูรวมที่หัว
ครับอืม
เนี่ย ก็ปล่อยมันออกมาเป็นปกติธรรมดา
นี่ผมต้องมาล้างเครื่องใหม่นะเนี่ย
น่ามันต้องเป็นอย่างนั้นต้องล้างเครื่องใหม่หรือต้องเผาบ้านทิ้งแบบนั้นเลยฮะ
ล้างใหม่เผาทิ้งหมด
เออต้องแบบนั้นแต่ท่านทำเองนะผมนี่แต่นำเสนอเฉยๆนะ เพราะท่านเป็นคนสร้างเองท่านต้องแก้เองท่านผูกเองท่านต้องแก้เอง ผมไม่แก้ท่านไม่ได้หรอก พุทธเจ้าตรัสไว้ว่าตุมเหหิกิจจังอาตัปปังความเพียรเธอทั้งหลายต้องทำเองตถาคตเป็นเพียงผู้บอก เนี่ยผมเองแนะนำเสนอเท่านั้นนะ
ผมน่าจะมาตั้งเดือนที่แล้วไปเข้า
อ่าอันนั้นเป็นอดีต
นั่นแหละ
แต่ตรงเนี้ยที่จะทำต่อไปทั้งเรียนรู้ตั้งแต่ปัจจุบันตรงนี้อดีตนะมันเป็นภาพพจน์มันผ่านไปแล้ว
เสียเวลาไปเดือนหนึ่ง อืม
เนี่ยและที่ทำมากี่ปีแล้วมันก็ผ่านไปแล้ว
ครับครับอ่า
นั่นแหละเป็นบทเรียน แล้วเดี๋ยวท่านไม่ต้องปฏิบัติแล้วแล้วเดี๋ยวมันมาเอง
อ่า
พอมันคิดว่าจะสำรวมนะคิดจะปฏิบัตินะคิดจะตั้งท่านะแล้วแล้วท่านก็จะรู้เองแล้วไม่ต้องทำตามมันหรอก มันก็จะมาคอยกระซิบบ่อยๆอ่าเป็นผู้ปฏิบัติแล้วนะตอนนี้นะต้องสำรวมหน่อยนะจะดูดีนะแต่มันดีไปหมดนะ เออเรียนรู้กับมัน
เป็นพระธรรมดาหรือเป็นพระกรรมฐานพระอาจารย์บอกว่าที่
เออเป็นพระธรรมดา
ก็ก็ตามไปคิดถึงถึงนู่นนะ
เออไม่ใช่พระปฏิบัตินะ
ก็เดี๋ยวนี้ก็ธรรมดาอยู่เออธรรมดามึงนึกเอา
เออ เออมันต้องเป็นธรรมดาโดยปกติธรรมดาธรรมชาติไม่ใช่อยู่ที่เรานึกเอา
มันเหมือนกับว่า
อ่า
คุณทำเป็นขี้เกียจใช่ไหมท่าน
เออ
ไม่ขยัน
เออ
มันคล้ายๆกัน
มันไปทำขึ้น
ไอ้รู้เรื่องนั้นแล้วทำเป็นไม่รู้สิ
เออนั่นแหละ
ไม่รู้ไงมันเข้าในสมองในเข้าใจมันเข้าในจิตใจหมดแล้ว
ไม่มันไม่ใช่
มันคล้ายๆกันเลย
มันไม่ใช่อย่างนั้น
ผมก็นั่งหัวเราะกับตัวเองอยู่
เออมันต้องไปเรียนรู้ที่เราทำมาเป็นยังไง
เราบ้าเปล่าเนี่ย
ที่เราตั้งใจเป็นยังไงตั้งท่าเป็นยังไงคิดยังไง
คำว่าอยู่เฉยๆอยู่ปกตินี่มันทำทำยากนะ
ครับ ก็เลย
ก็มันเคยทำไงมันมันคุ้นเคยก็เคยทำ
มันเคยทำทำยากนะ อืม
และทีนี้ที่บอกว่าให้อยู่เฉยๆนั่นคือไม่ต้องทำแบบนั้น
ครับครับ
คำว่าอยู่เฉยๆไม่ต้องทำกรรมฐานไม่ต้องปฏิบัติที่ที่เป็นแบบนั้นมา
เข้าใจ ครับครับ
รูปแบบตรงนั้นน่ะเลิกทำแบบนั้นคืออยู่เฉยๆแบบนั้น
ครับผม
แต่ว่าอยู่เฉยๆตรงนั้นน่ะเรียนรู้กับธรรมชาติได้ไหมตาหูจมูกลิ้นกายใจยังดีอยู่อารมณ์มามันก็ต้องเห็นได้ยินนี่นะ มาเรียนรู้ธรรมชาตินี่ให้ธรรมชาติมันสอนเราแล้วเมื่อก่อนเราไปสอนกับธรรมชาติมัน แล้วไปถึงไหนล่ะพายเรือไม่แก้เชือก จ้ำเอาจ้ำเอาขยันทำ
เมื่อเช้านี่เอาบาตรออกมาตั้งระเบียงเอาผ้าออกมาก่อนพระเดชคุณจะเดินเดินไปประมาณห้านาทีอะ <coughs> ก็ นั่งเก้าอี้ก็มอง ต้นไม้ใบหญ้าไป อ่าเขาก็ทำงานของของเขาไป อ่ารู้สึกเห็นรู้สึกอะไร รู้สึกได้ยินเสียง ตอนนั้น มันอยู่ในสภาวะ ความ ความความเคลิ้ม
อืม
คล้ายๆว่า บรรยากาศอารมณ์อย่างนี้
ครับ
ความรู้สึกนึกคิดอย่างนี้สติอย่างนี้
ครับ
มันพิ้ว
อืม อืม
มันคิดไปเอง
อืม อือ ๆ ๆ
มันคิดไปเองเพราะว่าอะไรเพราะว่า เอ๊
เพราะว่าเรา เรา เรา เราพอใจมัน อะไรแบบนี้หรือเปล่าครับหลวงพ่อ
ถูกต้อง
อืม
ก็เลยลุกลุกจากเก้าอี้
ครับ
ลุกจากเก้าอี้ก็เดินไปทางโน้น
อืม
มอง พระอาจารย์ยังไงมาพระอาจารย์ยังไงมา
มาหรือยัง <chuckles>
ก็เดินมา คือมันเริ่มคล้ายๆว่า ไอ้ตัว ตัวกั้นตัวว่าอารมณ์อย่างนี้ ท่านอย่าไปสนใจ
อืม
มันจะ
อือ ๆ
อ่าไม่ใช่
อือ ๆ
มันมีความรู้รู้สึกปปฏิฆะ
อ๋อ มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาเอง
ในอา อารมณ์ที่ที่เราเห็นนู่นเห็นนี่ เราเกิดว่าโอ้ อ่าขณะนี้เวลานี้จิตของเรา มีความพอใจหรือว่า มีความเห็นว่าอันเนี้ยถูกอันนี้เป็นปกติ
อืม
ทีนี้ ผมก็เด้งออกมาใช่ไหม
อืม
ผมก็ลุก
อืม
ผมว่าไม่ใช่แล้ว
อือ ๆ
อืมผมรู้สึกแนวนี้ไอ้มันมโนชัดๆอ่ามโนกับอากาศที่มันพอดี
ครับ
มากระทบเขาแล้วแล้วก็มันอินนะพระพระอาจารย์
อืม
ตรงนั้นยกไว้ก่อนเพราะมันเป็นอดีตไปแล้ว
เหรอ โอ้โห
ผมอยากจะให้นำเสนอท่านแล้วท่านไม่เรียนรู้ตั้งแต่ตรงเนี้ย ที่ท่านไปบิณฑบาต ตั้งแต่ตื่นนอนแล้วไปบิณฑบาตไปเข้าห้องน้ำไปทำนู่นนี่นะแล้วก็เอาอาหารมาแล้วเดี๋ยวไปฉัน
ครับ ครับ
ท่านไปเรียนรู้ตรงนี้เลย ตรงโน้นน่ะมันผ่านไปแล้ว
เอาหาไว้แล้วไม่ต้องเลยโอ
อดีต้มันเป็นภาพพจน์ อนาคตเป็นความฝัน ปัจจุบันเป็นความจริงมาเรียนรู้ตรงนี้ มารู้เนื้อรู้ตัวกับปัจจุบัน
เราเราไม่ต้องย้อนไปอีก
เออมันมันเอากลับมาไม่ได้หรอกมันผ่านไปแล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ยที่กำลังจะเรียนรู้เนี่ยที่ผมนำเสนออยู่เนี่ย มันดูไม่ไหวแล้ว ทุกอารมณ์ทุกทวารนะแต่มันขึ้นอยู่ที่ความเข้าใจถูกนะฟังแล้วเข้าใจถูกแล้วก็เอาไปใช้ถูก แล้วเข้าใจผิดอีกก็ได้นะ แล้วพอเข้าใจอย่างเงี้ยมันจะเรียนรู้สองอย่างที่ทำมาแล้ว กับที่ไม่ทำ นี่มารู้ตัวปัจจุบันตรงเนี้ย มันจะเรียนรู้ทั้งสองอย่างมันมันมีเหมือนคนละพวกกันแล้ว เมื่อก่อนมันพวกเดียวกันมันไม่รู้จักกันแต่ตอนนี้มันคนละพวกกัน หมายถึงอกุศลกับกุศลมันคนละพวกกัน ถ้ากุศลมันจะรู้จักกุศลด้วยและรู้จักอกุศลด้วย แต่ถ้าอกุศล มันไม่รู้จักตัวมันเองด้วยแล้วไม่รู้จักกุศลด้วย เข้าใจไหมฮะ
เข้าใจครับ
เออเขาเข้าใจแล้วไปเรียนรู้ได้นะ
เข้าใจเข้าใจ
อ้าวอนุโมทนาสาธุไปเรียนรู้ ไปรู้ตัวจริงเสียงจริง
โอ้
เวลากิเลสมันเกิดแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟัง
มันผ่านไปแล้วนี่สำคัญเลยนะกินใจมากเลย
ใช่มันต้องเข้าใจเข้าใจขั้นการฟังก่อน
มันผ่าน
ฟังแล้วเข้าใจถูกก่อน แล้วก็คิดถูกทำถูกนะฮะ แล้วก็มันจะไปเรียนรู้ไอ้ที่ทำมาแล้วแหละเดี๋ยวมันมาเป็นชุดแหละ แล้วอย่าเพิ่งไปไล่แห่มันนะให้เรียนรู้กับมันแล้วต้องยอมรับด้วยนะ ว่าค่อยทำไว้เองนะเออต้องยอมรับแล้วก็ยอมแพ้แล้วทุกอย่างจะดีเอง ที่ผมไม่ชอบสอบอารมณ์กรรมฐานเพราะว่ามันคุยกันไม่รู้เรื่อง
แล้วก็อาอาจารย์จะเหนื่อย
เหนื่อยเพราะมันพูดซ้ำๆแล้วไม่รู้เรื่อง เนี่ยที่ที่ผมเป็นอย่างเงี้ยพอไม่ชอบ นี่ก็คุยตั้งสามรอบแล้วถึงจะรู้เรื่องเออก็ยังพอเขายังชั่วเนี่ยถ้ามากกว่านี้ก็เหนื่อยอีก <laughs> มันเหนื่อยตอนที่พูดแล้วไม่เข้าใจ ก็ต้องพูดซ้ำๆแหละ และของท่าน <coughs> อ้อมมีอะไรเพิ่มเติมไหมไปบิณฑบาตวันนี้
เอ่อไปไปบินวันนี้ก็เอ่อ เห็นแค่ความรู้สึกเอ่อเอ่อพอใจ ที่เอ่อที่วันนี้เอ่อสะดวกหน่อยในการไปบิณฑบาตมีครับ
อ่ามีรถเก๋งไปส่งไปรับ
มีครับ แค่แค่เปิดประตูเข้าไปนั่งอ่ะไอไอ อารมณ์ที่ชัดคืออารมณ์พอใจเลยครับอาจารย์
มันเย็นแอร์ใช่ไหม
ใช่ครับมันเย็นมัน
อ่า
มันเอ่อเบาะมันนุ่มหรืออะไรคือชัดสุดมันอันแต่นี่เกิดเองธรรมชาตินะครับรู้เลยว่าเออเรามีความพอใจอยู่ครับ
อ๋อ อ่าอ่า ก็ก็ให้เรียนรู้เท่านั้นเอง มันเป็นไฟบังคับเนี่ย
ครับ
<laughs>
<laughs>
ก็เรียนรู้ก็มัน แล้วตอนไปเจอกับโยมโยมพูดอะไรบ้างไหมบิณฑบาต
เอ่อ วันนี้วันนี้เป็นโยมโยมถามถึงพระนัท
อ๋อ
เอ่อ
เอ้ยผมเคยบอกเขาไปแล้วว่าเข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 าจะไปศึก
เพราะ ใช่ เอ่อแล้วก็
แต่ว่าเขาไม่ได้บอก
เอ่อโยมก็เลยพูดบอกว่าพระนัท
โยม
ปกติถ้าเป็นครั้งอื่นจะจะบอกล่วงหน้าเลยว่าจะไปไหนแต่คราวนี้ไม่ไม่บอกอะไรเลย
ใช่เขาไม่บอก
แกหายไปเลยครับ
ผมก็ถามท่านแล้วท่านบอกไม่ได้บอก
ใช่ครับ
แล้วก็จะให้ใครไปต่อได้ไง
ก็เลยก็เลยบอกโยมว่าเอาเป็นว่าถ้าอาตมารู้ข่าวข่าวคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีแต่รู้ว่าตอนนี้ท่านอยู่ชลบุรีอ่าแล้วก็อาจจะเตรียมจะสึกอย่างเงี้ยอ่าผมก็บอกแค่นี้ครับอาจารย์
อ่า ใช่ ก็ เออเพราะว่า คล้ายๆกับอะไรอะ ขาประจำ
ครับ
ไม่รู้โยมประจำพระหรือพระประจำโยมก็ไม่รู้ละขาประจำ
<laughs> พระประจำโยม <laughs> ครับ ครับครับ
แล้วก็มันจะเกิดความคุ้นเคย
ใช่ครับใช่ครับเขาคุ้นเคยกันครับเขาเดี๋ยวเขาใส่บาตร
โยมกับพระอะไรเงี้ย มันจะคุ้นเคยแล้วก็จะทำให้เกิดอะไรอาวรณ์คิดถึงเอ๊ะทำไมหายไปหลายวันไม่เห็นมาสักที
อาจจะอย่างนั้น ครับอย่างนั้นครับอาจารย์
เอ่อก็ ก็ไปตามอัธยาศัยของท่าน
นี่ ครับผม
จิตคิดจะไปห้ามได้ยาก
<laughs> ครับ
<laughs>